ครูจะต้องเป็นนักออกแบบ 20 ปีของตั้งแต่ปี 40 มาเนี่ยประเทศไทยพูดถึงการออกแบบการสอนซึ่งมันไปไม่ได้ เพราะว่าจริงๆก็คือว่าเครื่องมือที่ช่วยครูในการออกแบบมันไม่มี ที่สำคัญก็คือว่าวิธีคิดใหม่ที่บอกว่าฉันคือผู้ยิ่งใหญ่ในห้องและบังคับให้เด็กนั่งฟังฉันได้ตลอดชั่วโมงเนี่ยเป็นความคิดที่ฝังหัวครูว่าเด็กพวกนี้เมื่อไม่ฟังฉันคือเด็กไม่เรียบร้อย เด็กเกเรเด็กสมาธิสั้นนั้นเด็กในประเทศไทย 99% เป็นเด็กสมาธิสั้นหมดแล้ว เพราะครู control ห้องเรียนไม่อยู่และโยนความผิดทั้งหมดใส่เข้าไปที่เด็ก นะครับวันนี้จริงๆโจทย์สำคัญก็คือว่าเราต้องออกแบบกระบวนการสอนคำว่าออกแบบจึงเป็นเรื่องที่ท้าทายครูมากไม่ใช่บอกว่าฉันจะถ่ายทอดเนื้อหาอีกต่อไปแล้วก็ทำยังไงให้เด็กรู้สึกสนุกและได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับบรรยากาศห้องเรียนที่มีความสุขอะไรที่มันเป็นนรกในห้องเรียนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ครูจะต้องขจัดออกไปแล้วก็สร้างสวรรค์ขึ้นเพราะว่าความสุขเท่านั้นที่ทำให้ อยู่รอดเราทำยังไงก็ได้ให้ห้องมันมีความสดชื่นมีความสนุกมีความคือสุดท้ายคือมันต้องออกแบบ
เรียนตอนนี้เด็กเริ่มคิดได้ละ วัฒนธรรมในห้องเรียนเปลี่ยนแปลงไปละ แต่สิ่งที่ท้าทายความสามารถครูคือประเด็นอีกประเด็นหนึ่งประเด็นครับ หลังจากที่นะครับเด็กเนี่ยเขามีวิธีคิดมีวิธีการแก้ปัญหาออกมาแล้วเนี่ย การบริหารจัดการแนวคิดหรือวิธีคิดของนักเรียนเพื่อให้เกิดการแชร์ที่ประเด็นที่ท่านอาจารย์วิทยาพูดถึงเนี่ยประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดครับเพราะตอนที่เราแก้ปัญหาเนี่ยการเรียนรู้เนี่ยเป็นรายบุคคล ซึ่งมันก็จะมีขอบเขตอยู่ แต่ ถ้าเด็กนะครับ มีแนวคิดหลากหลายแล้วก็ครูนะครับสามารถพัฒนาในการบริหารจัดการแนวคิดของนักเรียนบนกระดานได้เนี่ยก็จะเกิดตำแหน่งของการแชร์และการขยายแนวคิดขยายความรู้ได้มากอย่างดียิ่งนะครับ
ศาสตร์ก็คงจะได้เรื่องของคิดคำนวณคล่องเนาะเก่งคณิตศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยแต่เราบอกว่าเราใช้วิธีการนี้เนี่ยเราแถมให้ นะเราแถมเลยเราแถมสิ่งที่มีมูลค่าสูงกว่าสิ่งที่พ่อแม่ต้องการก็คือทักษะการคิดขั้นสูงซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิตลูก
แสดงว่าคนที่มาคือคนที่มีใจในเรื่องของการทำชั้นเรียนก็ขอขอบคุณ ทีมงาน ของอุดมศาสตร์เองทีมผอ.ทีมของผู้เชี่ยวชาญและก็พวกเราทุกคนวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์